สวัสดีครับ พบกับช่างโรงกลึง .com มาดูกรณีศึกษาอันหนึ่งนะครับ ที่พบเห็นใน โรงงาน Machining ได้ในหลาย ๆ แห่ง ในแบบงานที่ได้รับมาจากลูกค้า หลาย ๆ แบบงานนั้นมีการระบุค่าความหยาบผิว หลาย ๆ แบบ ซึ่งแบบหนึ่งก็ระบุเป็น สามเหลี่ยมนะครับ1สามเหลี่ยม2สามเหลี่ยมหรือ3สามเหลี่ยมหรือ4สามเหลี่ยม เพื่อกำหนดความหยาบผิวในแบบงาน การกำหนดด้วยลักษณะ ของการใช้สามเหลี่ยมนี้เป็นการกำหนดแบบเก่านะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นมีแบบใหม่เข้ามาใช้งานทดแทนเยอะแล้ว แต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีแบบงานที่ระบุค่าความหยาบผิว โดยใช้สามเหลี่ยม2ฟัน3ฟันกันอยู่ในแบบงาน พนักงานผู้ปฏิบัติงานช่าง Machining หลายๆคนเข้าใจว่า ถ้าแบบงานกำหนดผิว3ฟันมาตามรูปนี้นะครับ ผิว3ฟันเนี่ยจะต้องขึ้นรูปชิ้นงานนั้นด้วย การเจียระไนไม่ว่าจะเป็นเจียระไนกลมหรือเจียระไนราบก็ตาม ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าในแบบงานนี้ ไม่ได้ระบุกระบวนการผลิตมานะครับ ซึ่งเราสามารถใช้กระบวนการผลิตใดๆก็ตาม เพื่อให้ สามารถผลิตชิ้นงานที่มีคุณภาพผิว3ฟันได้ คุณภาพผิว3ฟันนั้นเมื่ออ้างอิงจากหนังสือคู่มือตารางงานโลหะแล้วจะบอกว่าเป็นผิวที่ละเอียดมองไม่เห็นเส้นด้วย ตาเปล่า มองไม่เห็นรอยด้วยตาเปล่า แต่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นผิวงานที่ต้องผ่านการเจียระไน แต่หาก เป็นผิวที่ต้องการเจียระไนนั้นนะครับ ช่างออกแบบช่างเขียนแบบก็จะต้อง ระบุ นะครับ ระบุกระบวนการผลิตมาตามรูปนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าต้องการให้ผิวตรงนี้เป็นผิวงานเจียระไนก็ต้องระบุตัว G หรือเขียนคำว่ากลาย คู่กับ สัญลักษณ์ผิว3ฟันด้วย จึงจะเป็นการระบุกระบวนการว่าผิวนี้ต้องเป็นงานเจียระไน ครั้งนี้ก็ฝากไว้สำหรับ ช่างผู้ปฏิบัติงานช่าง Machining นะครับ เรื่องของการอ่านแบบสัญลักษณ์ผิว3ฟัน ผิว2ฟัน นะครับ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ฝากไว้สำหรับช่างออกแบบเขียนแบบนะครับ ที่จะกำหนดคุณภาพผิวลงไปในแบบงานนะครับ ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนตามที่ได้กล่าวมาแล้ว แล้วพบกันกับช่างโรงกลึง .com ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ